พูด มือนี่พระยายมาแลนออกกำลังกาย
เอา เอาไป
ทะเลวัดเขา ตะเกียบ
นี่ไปทะเลเลย
คุณยายจะลงทะเลแล้ว
ไปไหว้พระตรงโขดหิน
เราจะไปลงน้ำทะเลกัน
เบิ่งทะเลเลย
โอ้ยมันขึ้นแล้วถึงว่าน
เช้านี่ น้ำทะเลลดลงจนถึงองค์หน้าองค์พระให้คุณยายโน่นไป ไปมุมโน้น พาคุณยายวิ่งออกกำลังกาย
ไปแล้ว ต้องมีตัวช่วย
นี่องค์พระนะคะ
ไปเลย
น่ะมันลงยาย
องค์พระเขาตะเขียบค่ะ
เนี่ยเขาเจ้ามาตึกแห่
ได้พาด้วยไหม
โอ้น้ำลงพุ่นบ่แต่สิอยู่พุ่นบ่
มา อ่ะ
เอออยู่พุ่นละพิทยาน
เจ้ามาตึกแห่
เอายาย
พลังพลัง เอากำลังกาย
จอดเบิ้งนี่ละบาน
โน่นให้คุณยายไหว้พระก่อน ผู้ใดผู้ มาน้ำไผ่ บุญซ้ำใด เบิ่งเอา ฝนอยู่
เรียน
นี่คือองค์พระ พระอรหันต์ในบ้านนะคะ
อ่า
พาคุณยายมาไหว้
เอามาต่อยตายกูด้วย
พระ กลางทะเลเลยนะคะ นี่คือทีม ทีมทั้งหมด ทีมผู้สร้างบุญนะคะ คนนี้เขาเป็นรองผู้จัดการค่ะ นี่ค่ะ แล้วคุณยาย อยู่ตรงใกล้องค์พระมากเลยเขาตะเกียบนะคะ นี่ค่ะ
มามนยายตาตัวเนี่ย
สาธุ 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 ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงนะคะ พอหลังจากนี้น้ำทะเลจะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือสามารถยืนอยู่ หน้าองค์พระได้เลยนะคะ หน้าองค์พระได้เลยค่ะ หน้าองค์พระนะคะ นี่ค่ะ องค์พระที่เขาตะเกียบนะคะ ถ้าใคร สะดวก ก็มาเที่ยวกันนะคะ ไทยเที่ยวไทยช่วยกันนะคะ ยุคโควิด สิบเก้า นะคะ คนไทยต้องช่วยกันให้ผ่านวิกฤตไปได้นะคะ นี่ค่ะ เราเดินเข้าไปใกล้ๆองค์พระเลยค่ะ เราไหว้พระแล้วนะคะ คุณยายก็ไหว้พระแล้วค่ะ
กูบ่มี อะ
องค์พระสวยงามมากๆเลย เราพระเราพาพระอรหันต์ในบ้านนะคะ มาไหว้พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์นะคะ รูปปั้นพระพุทธองค์สาธุ สาธุ นี่ค่ะทะเล น้ำทะเลกำลังหนุนขึ้น ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราต้องขึ้นแล้วนะคะ อันตรายเหมือนกันนะคะ ค่ะ ออกกำลังกายกับไอ กลางหาดหรือว่าริมทะเลเขาบอกว่ามันจะได้อากาศที่มีเกลือบริสุทธิ์ ร่างกายสิแข็งแรง ออกกำลังกายนะคะ สิได้อากาศที่บริสุทธิ์มีเกลือจากธรรมชาติเขาบอกปอดจะแข็งแรง หัวใจก็แข็งแรงค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ อีเวนต์ช่วยค่ะ แต่ละคนที่มาแข็งแรงกันทุกคนอันนี้คนป่วยประจำกลุ่มนะคะแต่วันนี้วันที่สามไม่ใช่คนป่วยแล้วค่ะ นะคะแข็งแรงออกกำลังกายเมื่อวานเล่นน้ำ น่าจะเกือบสามชั่วโมงสามารถเล่นได้กับเด็กๆวัยรุ่นนะคะ
อ้าวก็เต้นห้าสิบนี่
มันดีมากเลยการออกกำลังกายนี่ค่ะ
ห้าสิบเลยเหรอเออ
อ่าเต้นห้าสิบ โปรโมเตอร์บอกว่าห้าสิบต้องห้าสิบเด้อค่ะ อ่า
เก้า
เอาให้ได้เด้อค่ะ อ้าวโปรโมเตอร์คือพอทำล่ะคะ
หก
พุ่งสิได้ยุบค่ะ
เก้า
ว้าย
เอ็ด สอง
อ้าวคนป่วยค่อยๆทำไป
เก่งท่าท้องไว้เด้อ
ท่านี้ค่อยๆเราอย่าไปกระโดดเท่าเขา
ท่าท้องไว้ เจ็ด
ใช่
แปด
กระโดดเท่าที่กระโดดกระโดดได้ค่ะ
สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า
เอาให้ได้เด้อ
สิบเอ็ด
โปรโมเตอร์พร้อม
สิบสาม
ต่อไปสิโชว์หน้าของนางแบบแล้วเด้
หก เจ็ด
มียายให้กำลังใจยุน
เก้าห้าสิบ
ข้างหน้าสู้ๆคุณยายยังสู้เลยเนาะ
สาม
คุณยายยังสู้ตื่นขึ้นมาไหว้พระ
ห้าหก
ไหว้พระพุทธองค์เขาตะเกียบนะคะ
เก้า
แล้วก็มาริมมา
หกเอ็ดหกสอง
มาชิมบรรยากาศ
เที่ยวไหว สี่ ห้าหกหกเจ็ด
โปรโมเตอร์ย่อมเว้ย บ่โอเค
เจ็ด
บ่โอเคบ่โอเค
เจ็ดสาม
ถอยจากจากเลย
เนี่ยหนักไปเบิด
เจ็ดห้าเจ็ดหก
อ่า
เจ็ดเจ็ด
นี่
แปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ด
นะ
แปดสอง
คุณน่า เขาบอกให้ห้าสิบอันนี้เอา
แปดสาม แปดสี่
จะเอาร้อย
แปดห้า แปดหก
จะเอาร้อย
แปดเจ็ดแปดแปด
รุ่นให้กำลังใจไปกันเฮา
แปดเก้า เก้าสิบเก้าเอ็ด
รุ่นกำลังใจรุ่นกำลังใจรุ่นเป็นกำลังใจ
เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่เก้าห้า
ลุ้นเป็นกำลังใจให้
เก้าหก เก้าเจ็ด
อ่า
เก้าแปดเก้าเก้า
นักกีฬาทีมครอบครัวนะคะ
เออ
นักกีฬาทีมครอบครัวสุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ คุณยาย ยกนิ้วให้ ลูกสาวหล่ายายแน่ ลูกสาว ลูกสาวหล่ายายเด้อนี่เด้อ
โอ้เลือดสูบฉีดได้คุณยาย
ห้าสิบสามบ่
ร้อยหนึ่ง
ห้าสิบสามปี
ห้าสิบสามค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเจ็ดสิบแล้วมันบอกคะ
จ้า
อ่าคุณยาย
หกสิบเจ็ด
ทายเลยค่ะว่าคุณยายเท่าไหร่ คุณยาย ปีนี้เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบแปด
เดือนมกราเก้าสิบแปดครบ ลุ้นกันไปนะคะ ลุ้นกันไปคุณยายสุขภาพร่างกายดีมาก bye bye หัวหินค่ะ bye bye หัวหินค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye หัวหินแน่ค่ะโปรโมเตอร์
บ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบาย
ค่ะ มีโอกาสเราจะมาอีกนะคะ
บาย เด้อสุขภาพแข็งแรง
เราจะพักที่เดิมด้วยมันโอเคมากค่ะเดิน
อันแข็งแรงก็สิได้มาเที่ยวอีกเด้อสาธุ
ออกมาออกกำลังกาย เออ
สาธุ
โอ้ bye bye ทีม bye bye แล้ว รักนะที่หัวหินจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 
บ๊ายบาย
bye bye หัวหินค่ะ bye bye ทะเล bye bye ทะเล
บาย บ๊ายบายยายบ๊าย บาย
bye bye ทะเล
เอาความเจ็บความปวด
bye bye อ่ะ bye bye ทะเลหน่อย
เอาบ๊ายบาย
เอาจะมาเอาข้างหลัง bye bye ทะเล อ่า bye ทะเลแล้วค่ะ
มัน ไม่ให้อะไร
เอาจบแบบนี้บ่ย้ายบัดนี้
อ๋อ
คนอื่นเขาจะสักจำนำ
ไหนมาเดี๋ยวมัน
<laughs>